ยินดีต้อนรับสู่ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมกวิน อำไพพงศ์ครับ หรือว่าอาจารย์เดียก็ได้ครับ เราจะเป็นอิสระจากหนี้ได้อย่างไร วันนี้ผมมีเคล็ดลับ หก ประการมาบอกพวกเราทุกคนนะครับ เคล็ดลับประการแรกก็คือต้องเลิกกู้ เลิกเป็นหนี้สินเพิ่ม ต้องหยุดเป็นหนี้เพิ่ม สิ่งนี้เราต้องอาศัยการตัดสินใจและวินัยที่เด็ดเดี่ยวมาก ถ้าเราจะดูจากในภาพวงจรอุบาทอันนี้นะครับ ก็คือว่าเราอยากได้ พอเราอยากได้เราไม่มีเงิน เราก็ไปรูด แล้วก็ไปกู้ พอเราไปรูดไปกู้แล้วก็เข้าสู่การเป็นหนี้ทันที พอเป็นหนี้ก็ไม่มีเงินใช้ เวลาพอเราอยากจะได้อีก หรือมีความจำเป็น หรือมีอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องใช้เงิน ทีนี้เราไม่มีเงินถูกไหมฮะ เราก็กลับเข้าไปสู่การรูดแล้วกู้อีก แล้วก็กลับเข้าไปสู่วงจรอุบาทอันนี้ก็คือเป็นหนี้ไม่มีเงิน การเป็นหนี้ลักษณะวงจรแบบนี้เหมือนกับหลุมทรายดูดที่มันจะดูดเราลงไปเรื่อยๆ จนไม่เห็นก้น ไม่มีทางขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่แรกคือเลิกกู้ เลิกยืม และหยุดเป็นหนี้เพิ่มก่อน ผมมีสุภาษิตนะครับอยู่สองสุภาษิตนะครับ จากภาพประกอบอันแรกเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นสุภาษิตที่เขียนขึ้นโดยกษัตริย์โซโลมอน เขาเปรียบเทียบให้เราเนี่ยเห็นได้ว่าให้เราหนีจากหนี้เนี่ยเหมือนกวางหนีจากเงื้อมือของนายพราน แต่ลองนึกภาพนะครับ กลับมาดูในความเป็นจริงของเรา เวลาเราเห็นป้ายผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน หรือป้ายลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราที่เป็นกวางเนี่ยจะหนีหรือวิ่งเข้าใส่หนี้ครับ บางอย่างเราไม่จำเป็น แต่พอมีให้กู้เราก็ขอกู้ไว้ก่อน และยอมผ่อนทีหลัง สิ่งเหล่านี้เรากำลังจะบอกว่าให้เราพยายามที่จะหนีออกจากหนี้ให้มากที่สุดที่จะทำได้ อย่าเข้าไปหามัน ภาพประกอบที่สองเนี่ยนะครับ ก็เป็นสุภาษิตที่มาจากกษัตริย์องค์เดียวกันเลย พูดถึงเรื่องของการเซ็นค้ำประกันหรือการกู้ร่วม เมื่อเราเซ็นค้ำประกันหรือกู้ร่วมให้ใครเนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องพร้อมที่จะจ่ายหนี้แทนเขา หรือเสียเครดิตของตัวเอง เรามีตัวอย่างเยอะที่เพื่อนต้องเกือบเสียบ้านของตัวเอง เพราะไปยอมเซ็นค้ำประกันให้กับคนอื่น ต้องชดใช้หนี้ไม่มีเงินชดใช้หนี้ก็ต้องยอมขายบ้านของตัวเองเพื่อชดใช้หนี้ให้กับคนอื่น ถ้าเราจะเซ็นให้ใครสักคนหนึ่ง เราต้องตัดสินใจเลยครับว่าเราพร้อมที่จะรับผิดชอบหนี้แทนเขาหรือเปล่า เราพร้อมที่จะจ่ายหนี้แทนคนคนนั้นไหม ถ้าเราไม่พร้อมงั้นอย่าเซ็นนะครับ อย่าลืมติดตามเรื่องการบริหารการเงินและการปลดหนี้ได้ในคลิปต่อไปนะครับ